จากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตเป็นพระราชพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระราชศรัทธาสร้างเครื่องทรงถวายเป็นพุทธบูชาสำหรับฤดูร้อนและฤดูฝน ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่สามทรงสร้างเครื่องทรงฤดูหนาวถวายเพิ่มอีกหนึ่งชุด สำหรับเครื่องทรงฤดูร้อนนี้เป็นเครื่องทรงที่ประกอบด้วยมงกุฎพาหุรัตน์ทองกร พระสังวาลทำด้วยทองลงยาประดับด้วยอัญมณีต่างๆและจอมมงกุฎประดับเพชร โดยพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ สร้างด้วยแก้วผลึกสีเขียวที่มีความงดงามเหมือนมรกตมีขนาดหน้าตักกว้าง สิบเก้า นิ้วสูงตั้งแต่ฐานถึงพระรัศมี ยี่สิบแปด นิ้ว ประดิษฐานอยู่ในบุษบกทองคำภายในองค์พระประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์นับเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญคู่บ้านเมือง พร้อมทั้งมีความสำคัญต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพุทธศาสนิกชน ในโอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่เหลือจากการทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรให้แก่ข้าราชการพร้อมทั้งประชาชนทั่วไปที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาททั้งภายในและภายนอกพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย